ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ on tour ต่างประเทศของทางพระเอกซันพงศธรนะคะแล้วก็ทางคุณแม่แพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็มีดราม่าขึ้นมานะคะดราม่าคักดราม่าแน่สำหรับเรื่องที่ว่า เจ้าของวงเนี่ย ไปเฮ็ดงานต่างประเทศเป็นอาทิตย์5 มื้อ6 มื้อ7 มื้อลูกน้องว่างงานไม่มีงาน ลูกพี่พากันไปเฮ็ดงานเอาเงินกันสองคนจั่งซี้พี่น้องก็มีดราม่าออกมาหลายนะสำหรับเรื่องนี้ของทางคุณเนี่ยแพรวพราวค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ทางสาวเนยนะคะสิพามาฟังสิพามาเบิ่งสำหรับ ลูกๆวงแสงทองค่ะพี่น้องว่าหลังจากที่ทางหัวหน้าวงเนี่ยได้มีการไป on tour ที่ทางออสเตรเลียนะคะ ลูกๆแต่ละคนนี่เฮ็ดหยังกันที่สาวเนยเห็นมาต้องบอกเลยว่าเป็นอีหยังที่ เหมือนเขารอคอยวันนี้มานานแล้วก็มีอีกคนหนึ่งออกมาตอบโต้อยู่นะว่า ไม่ต้องมาเป็นห่วงพวกฉันนะคะ ในเรื่องที่ว่าพวกฉันจะไม่มีงานทำนู่นนั่นนี่ พวกฉันจะไม่มีรายได้เข้ามา พวกฉันรอเวลานี้มานานมากๆวันที่จะได้หยุดยาว ต้องบอกก่อนสำหรับเรื่องหยุดยาวของทางคณะหมอลำนะคะบ่แม่นว่าแต่คณะคุณเนี่ยแพรวพราวนะคะ ทุกคณะหมอลำแทบจะไม่ได้หยุดแบบว่า จั่งใดล่ะพี่น้อง ปีใหม่สงกรานต์ แทบสิบ่ได้กลับบ้านกลับช่องเพราะว่าต้องมีงานตลอดนะคะ ในแต่ละวงเนาะอย่างมากสิได้กลับบ้านก็ช่วงปิดฤดูกาลช่วงหน้าฝนเท่านั้นนะคะ นี่ก็การที่วงหมอลำเนี่ยว่างงานหลายๆมื้อก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ได้พักผ่อนแล้วช่วงนี้ต้องบอกว่าทุกคนย่อมมีกิเลสค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่หน้าให้หน้าแบบว่าหน้าร้อนคนลงทะเล หมอลำก็อยากไปทะเลบัดทีนี้แต่บ่มีเวลาสิพามาเบิ่งนะคะว่าทางลูกๆของทางคุณเนี่ยแพรวพราวเนี่ยไปไสกันแน่นะคะ แต่ว่าเอามาข่าวๆบางคนนะคะ บางคนอาจจะเอามาไม่หมดเนาะคือเห็นเพจเพจนึงเขาเอามาลงนะคะ เป็นการโต้ดราม่าเลยสำหรับดราม่าที่บอกว่า ลูกน้องสิเอาเงินใส่มาใส่เนาะลูกพี่ไปหาเงินกันสองคนกับทางครูจินเพิ่น นะคะเพจนี้ชื่อเพจว่าไปด้วยกัน บอกว่าแพรวพราวแสงทองลุยงานออสเตรเลียลูกน้องได้เที่ยวพักผ่อนอย่างเต็มที่ วางแผนมาดีไม่มีพลาดสำหรับแพรวพราวแสงทองหรือหัวเรือใหญ่แห่งวงการหมอลำสุดปัง ในช่วงสงกรานต์พากันลุยงานแบบจัดเต็มล่าสุดเจ้าตัวเดินทางไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลีย แต่ก็ยังไม่ลืมความสุขของลูกน้อง เขาบอกว่าช่วงนี้น้องๆในวงถือโอกาสได้พักผ่อน บางก็พาครอบครัวไปเที่ยว บางคนก็ใช้เวลาเติมเต็มความสวย เติมพลังให้ตนเอง หลังจากที่ลุยงานอย่างหนักมาต่อเนื่อง ถึงแม้งานจะเข้ามาแน่นๆขึ้นมาจะสี่ค่ะ ช่วงที่วันที่ 17 ถึง 23 เมษายนที่ผ่านมานะคะ แต่น้องๆก็วางแผนแบบว่าวางแผนล่วงหน้าแม่พี่น้อง จองทริปให้ครอบครัวเรียบร้อยอะไรต่างๆนานานะคะ แบบว่าวางแผนเป็นเบ็ดเสร็จเรียบร้อย น่าชื่นชมมากๆ แค่ได้เห็นภาพก็รู้เลยสำหรับวงนี้ครอบครัวสำคัญไม่แพ้งานเลยจริงๆ ก็คือหยุด เป็นโอกาสหยุดงานยาว 17 ฮอด 23 นะคะ ของทางลูกน้องทุกๆคนนั่นแหละ บ่ว่าจะเป็นทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในวงหมอลำได้มีโอกาสไปพักผ่อนนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็หาเวลานี่คือกันค่ะ ก็เห็นได้นะคะ ที่แน่ๆก็คือเริ่มจากน้องเพลงพิมรดา น้องเพลงสาวเนยก็เห็นว่าได้มีการไปพักอยู่ที่พูลวิลล่าของทางคุณแม่แพรวพราวอยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองสำหรับน้องเพลงก็เห็นว่ามีความสุขมากๆนะคะ ในการไปพักบ้านพูลวิลล่าสุดหรูของทางคุณแม่แพรวพราวค่ะ แล้วก็มีวันต่อมาก็เป็นทางป้าแจ๋วได้ไปพักผ่อนนะคะ แล้วก็เมย์จะไล่ให้ฟังอีก 6 ท่านนะคะ ที่สาวเนยได้เห็นมาที่เขามาโพสต์ ฮอตซี่พิธีกรแสงทอง พิธีกรวงแสงทองนี่ไปเที่ยวเขาค้อเพชรบูรณ์ค่ะพี่น้อง จากที่ฝันแล้วมันทำได้วันนี้เป็นอะไรที่มีความสุขอย่างอธิบายไม่ถูกนั่นก็คือพาครอบครัวได้ไปเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตากัน เขาค้อบางคนกลับไปดราม่าเขาอีกว่ามันบ่แม่นยามไปเที่ยวเขาค้อทุกคนนะคะ อยากไปเที่ยวไม่แบบว่าความคิดแต่ละคนบ่คือกันบางคนอยากขึ้นเขาบางคนอยากลงทะเลนะคะ บางคนอยากนอนอยู่เฮือนซื่อๆนะคะ พี่น้องก็คือพี่ฮอตซี่พาครอบครัวไปเที่ยวเขาค้อค่ะพี่น้องโอ้ยบอกสะดุดแล้วบัดนี้เนาะนะคะ แล้วก็มีน้องไมค์ไหมนะคะน้องไมค์ไปเที่ยวที่ทะเลค่ะ จบทริปประจวบคีรีขันธ์กับครอบครัวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณตัวเองในทุกๆคนที่เมตตานะคะทริปนี้สนุกมากๆเลยค่ะ เที่ยวหลายที่ไม่เคยได้ไปก็ได้ไป มีวิลล่าสวยๆ รอบหน้าจะมาอีกประจวบคีรีขันธ์นะคะ ไปเที่ยวทางประจวบนะคะ รูปภาพก็สามารถไปดูได้เลยใน Facebook ของทางน้องไมค์ค่ะ พี่น้องกับไปเที่ยวทะเลกินอาหารซีฟอกซีฟู้ดอาหารน้องไมค์แล้วก็มีการไปซื้อทองคำไหมขอบคุณแม่ฮักนะคะ ที่ซื้อสร้อยคอข้อมือให้น้องไมค์สวยมากๆเลยค่ะการโพสต์ความสุขของแต่ละคนน่ะนะคะพี่น้อง ต่อมาเป็นใครเนี่ยรังสิมันชัยทองศรีนะคะ ขออภัยที่ไม่ทราบชื่อเล่นนะคะ สนุกมากๆเลยครับทริป3 วัน 2 คืนที่เกาะกูด ปีหน้าว่ากันใหม่ครับผมเตรียมตัวกลับบ้านไปทำงานต่องับ อันนี้ไปเที่ยวทางเกาะกูดนะคะ ก็เป็นอีกเกาะหนึ่งที่หลายๆคนอยากไปมากๆ แต่ไม่ค่อยมีเวลา ต่อมาอีกหนึ่งคนนะคะ นั่นก็คือน้องแนนพี่แนนหัตถยาแฟนเพจได้มีการไปทำสวยนะคะ อันนี้ได้ดูอยู่สาวเนยได้ดูคลิปอยู่ เป็นการไปเสริมอึมขึ้นมานะคะ เสริมหน้าอกนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเพิ่นกับได้มีการให้สัมภาษณ์ในคลิปว่าเนี่ยเหมือนมันเป็นช่วงที่หยุดยาวพอดีได้เวลาแบบว่าเฮ็ดแล้วกับพักฟื้นนะคะ ก่อนที่จะไปลุยงานต่อในการเสริมขึ้นมานะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ศัลยกรรมนะคะ ตกแต่ง แนนมาอัพแล้วก็มาอัปเดตให้ฟังนะคะ มีการทำหน้าอกเนาะเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้ไปเที่ยวแต่ไปทำสวยนะคะ ต่อมาก็เป็นพี่ต้าสาธุนะคะ ที่ได้มีการไปที่ม่านซับ ริเวอร์ฮิลล์รีสอร์ท ม่านซับนี่อยู่ภูผาม่านบ่พี่น้อง คันจำผิดต้องขออภัยนำนะคะ เป็นการไปเที่ยวทางภูเขาค่ะ ไปขับรถนะคะ ไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจค่ะ ก็เห็นได้ว่าเป็น โอ้โห ทุกคนเหมือนแบบว่าได้พักผ่อนไปในตัวมากๆเลยสำหรับลูกน้องของทางคุณแม่แพรวพราว แล้วมื้อนี้คุณแม่แพรวพราวได้เดินทางกลับมากะรอเตรียมสแตนบายกันเพื่อที่จะลุยงานต่อในงานต่อๆไปนะคะ ของวงแพรวพราวแสงทองค่ะ แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าดีต่อใจมากๆเลยค่ะ กับการที่แบบว่าจัดทริปนะคะ ของแต่ละคนพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ และก็เชื่อว่ามีอีกหลายคนค่ะ ที่ไปเที่ยวในช่วงที่หยุดยาวนี้ น้องๆในวงได้พักผ่อนหย่อนใจ เติมพลังให้กันอย่างเต็มที่ค่ะ เลิศ เลิศทุกคน เก่งทุกคน ไม่มีบอสบ้านนี้ก็รอด ก็คือมีความสุขกันนะคะ ร้องเล่นเต้นทุกอย่างได้หมด เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ แล้วก็ ใช่ค่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ เดี๋ยวก็ทำงานต่อจ้า บางคนก็บอกแบบนี้เนาะ ใช่แล้วค่ะ ลูกน้องได้ผ่อนคลาย เป็นอีกหนึ่งความสุขนะคะ ที่ FC ก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมาย สาวเนยเห็นก็ถือว่าเป็นการสยบดราม่าที่มีคนไปคิดแทนเขาว่า อาจจะบ่มีเงินจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ บางคนเขาก็ทำงานมาทั้งปีเพื่อที่จะรอเที่ยวในแค่ช่วง 4-5 วัน 3-4 วันจั่งซี้ค่ะพี่น้อง บางคนเขาถ่าส่ำนี้เลย เพราะว่าหมอลำก็ฮู้ดีว่าบางเดือนก็เต็มเดือน บางเดือนก็ 20 งาน 10 กว่างานจั่งซี้ก็แล้วแต่เดือนนะคะ แต่ว่ามันบ่มีหยุดยาวแหมพี่น้อง มันก็มีแบบว่าพัก 1 วัน พัก 2 วันจั่งซี้ มันไปไสก็พอกระเทิน แต่นี่เพิ่นไปเนี่ย ทริป 3 วัน 2 คืน จั่งซี้แหมพี่น้อง มันก็ถือว่าเป็นการฮีลใจแล้วก็พักผ่อน แล้วไปแต่ละคนนี่ไปไกลเลยนะ ประจวบเอย เกาะกูด จังหวัดตราดบ่ แล้วก็ไป บ่ว่าสิเป็นไปพัทยา ไปเที่ยวขอนแก่น ไป คือทุกคนไปแต่ที่ไกลๆทั้งนั้นเลยนะ ไกลจากยโส หม่องสำนักงานเพิ่นนั่นแหละ จั่งใดก็ฝากไว้นำสำหรับความสุขนี้ของทางวงแพรวพราวแสงทองค่ะ